สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนนะคะ วันนี้พบกับเราสองคนดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่วง ASEAN Direct นะคะ จะไปดูกันที่บรูไนค่ะเพราะว่ามีการขายเนื้อฉลามทั้งที่ทางการสั่งห้ามนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
ค่ะไปเริ่มกันที่มาเลเซียนะคะ ที่ปีนี้เป็นประธานอาเซียนค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดได้เปิดตัวนะคะ ช่องเกี่ยวกับอาเซียนด้วยพาดหัวหนังสือพิมพ์ The New Straits Times ค่ะ บอกว่า Prime Minister launches Go ASEAN Travel Channel นายกมาเลเซียนะคะ เปิดตัวช่องท่องเที่ยวอาเซียนค่ะ ก็ประกาศระหว่างพิธีเปิดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 26 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะ เปิด Go อาเซียน ช่องโทรทัศน์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ด้วยจุดประสงค์ดึงดูดผู้ชมค่ะ ที่มีประชากรอาเซียนกว่า 600 ล้านคน
To introduce
เป็นโครงการริเริ่มของรัฐบาลนะคะ
our initiative for the community,
ในฐานะประธาน อาเซียนปีนี้
the Go ASEAN Channel.
ช่อง Go อาเซียน เนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อนำ
This unique ASEAN-focused travel network,
อัญมณีแห่งการท่องเที่ยวที่ ซุกซ่อน
ค่ะ
perhaps the world's first of its kind,
อยู่ มาแสดงให้ทั่วโลกเห็นนะคะ
aims to spur the growth of our region's ever-rich tourism industry,
รวม ถึงส่งเสริมให้ 10 ประเทศอาเซียน กลายเป็นจุดหมายด้านการท่องเที่ยวเดียวกันค่ะ
giving digital access
ที่รอให้คนทั่วโลกเนี่ยเข้ามา
to audiences throughout the world
สำรวจ นะคะ โดยดำเนิน
so that they can have
ตามแบบอย่างของชาติยุโรป
an authentic preview
ที่สำเร็จมาแล้วค่ะ
of the colors and wonders of our land.
ทีนี้ ช่องนี้เนี่ยจะใช้ช่องทาง หลายรูปแบบนะคะ ผสมรวมนโยบายสนับสนุนการ
Therefore,
ท่องเที่ยวหลายอย่างเพื่อนำเสนออาเซียนให้เป็นแหล่งท่อง
it is high time for ASEAN as a region
เที่ยว
to take on the
ค่ะ
แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
global stage,
แล้วก็ศูนย์กลางด้านพาณิชย์ที่
and Malaysia is looking forward
มีศักยภาพแข่งขันสูงค่ะ
to contributing to this.
ด้วยปัจจัยจากสาธารณูปโภคที่มีมาตรฐานระดับโลกนะคะ
We hope that the Go ASEAN channel will inspire you
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ จะนำ เสนอผลิตภัณฑ์ด้าน
and everyone else around the world to explore
การท่องเที่ยวและการบริการที่มีในแต่ละประเทศสมาชิก
our incredible region with
ออกอากาศไปทั่ว โลกนะคะภายใต้
your loved ones.
ความเข้าใจอันดีระหว่างการ
We invite you
ยอมรับใน
to come
ค่ะ
วัฒนธรรมและมรดกที่แต่ละประเทศมีค่ะ
and indulge in the flavors of our delicacies,
ก็ วางแผนไว้นะคะว่าจะออก อากาศ 24 ชั่วโมงทุกวัน
journey through the magnificence of our landscapes, and experience the vibrancy and
ตลอดทั้งปี ผ่านช่องโทรทัศน์บน อินเทอร์เน็ต ดูได้ผ่านโทรศัพท์มือถือระบบดิจิตอลนะคะ
diversity of our cultures.
เริ่มออกอากาศบนช่อง Astro Channel 737 ของมาเลเซีย
My name is Najib Razak, Prime Minister of Malaysia,
ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
and together with the people of ASEAN,
นายนาจิบรา ศักดิ์นะคะ ก็นายก รัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยบอกว่าปีนี้เนี่ย
we welcome you to be guests in our homes
จะเป็นปีสำคัญต่อประวัติศาสตร์ อาเซียนเพราะว่าจะเป็นปีที่จะ
with open arms.
บรรลุ
ค่ะ
Let's go ASEAN!
วิสัยทัศน์การก่อตั้งประชาคมอาเซียนในปลายปีนี้นะคะ
Thank you.
อย่างมาเลเซียเองก็มีหน้าที่จัด ทำแผนแม่แบบการ
Taking you to the heart of the ASEAN region
ก่อตั้งประชาคมอาเซียน ซึ่งจะช่วยส่ง
in a journey that is authentic and unique,
เสริมความเป็น เอกภาพและความร่วมมือกันอย่างลึก ซึ้งมากขึ้นในอีก
a journey of exploration to
10 ปีต่อจากนี้ไปจนถึง
ค่ะ
the incredible sights of Indonesia,
ปี พุทธศักราช 2568 ค่ะ
the tranquility of Vietnam,
นอกจาก นี้นะคะมาเลเซียก็จะเป็นเจ้าภาพการจัดมอบรางวัลอาเซียน Peoples หรือว่า
the splendors of Laos,
บุคคลแห่งอาเซียน ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งต่อไปด้วยนะคะ
and the colors of Cambodia.
ก็เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของบุคคลหรือว่า
ค่ะ
องค์กรที่ทำประโยชน์
Experience the mysteries of Myanmar.
ต่อกระบวนการรวมตัวเป็นประชาคมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะมาเลเซียก็เป็นเจ้าภาพการประชุมอาเซียน summit นะคะซึ่งก็มีการพิจารณาหลายเรื่อง
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือการเปลี่ยนมาใช้เขตเวลาเดียวกันจะดีหรือเปล่านะคะมีพาดหัวจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ
The Straits Times ค่ะบอกว่า too early for common Southeast Asia time zone say ASEAN diplomats ตอนนี้นะคะก็มีบรรดานักการทูตในชาติอาเซียนบอกว่าเร็วเกินไปนะคะที่จะทำให้ชาติอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ เปลี่ยนไปใช้เขตเวลาเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่ามีการหารือกันเมื่อวานนี้ที่การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะคะ แล้วก็เห็นพ้องกันค่ะว่าควรจะชะลอข้อเสนอนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ค่ะก่อนหน้านี้มาเลเซียประธานกลุ่มอาเซียนก็ได้เสนอให้ชาติอาเซียน
ค่ะ
ซึ่งมีการใช้เขตเวลาที่แตกต่างกันถึง 4 เขตเนี่ยบอกว่ามาปรับใช้เวลาเดียวกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเวลาที่มีความเร็วจากมาตรฐานกรีนิช 8 ชั่วโมงนะคะ ไปใช้เขตเวลาเดียวกับจีนค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดมีการปรับไปในช่วงเวลาเดียวกัน ก็จะทำให้การดำเนินธุรกิจเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเชื่อมโยงของเวลาในตลาดหุ้นแล้วก็ภาคการธนาคาร แต่ทีนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียนายอานิฟาอามานบอกว่าพอหารือกันแล้วนะคะ กลุ่มสมาชิกอาเซียนมีความเห็นที่มันแตกต่างกันไป ก็เลยที่ประชุมตัดสินใจชะลอประเด็นนี้ไว้ก่อนค่ะ ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์ก็ระบุว่าบางประเทศบอกว่าขอเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้ อยากจะไปพิจารณาก่อน แล้วก็ต้องมานั่งทำแผนด้วยว่าถ้าเกิดมีการปรับเวลาจริงๆเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นนี่ยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่จะดำเนินการในทันที แต่คงต้องพิจารณากันในระยะยาวค่ะ
นะคะเดี๋ยวจากเรื่องหนักๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเกี่ยวกับความรักกันบ้างดีกว่านะคะแหมชายหนุ่มนะคะคนไหนที่ยังนึกไอเดียขอแต่งงานไม่ออกฟังทางนี้นะคะหนังสือพิมพ์ตัวแชร์นิวส์ของเวียดนามค่ะพาดหัวบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Young Vietnamese men now say will you marry me in dramatic romantic ways กระแสหนุ่มเวียดนามนะคะขอสาวแต่งงานดังละครค่ะ
ค่ะ
ก็อินเทอร์เน็ตนะคะ
ดังละครเลยนะ
ดังละครอินเทอร์เน็ตเป็นที่นิยมมากขึ้นก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หนุ่มเวียดนามหลายคนเนี่ยขอแฟนสาวอย่างน่าประทับใจนะคะกรณีล่าสุดนะมีการบันทึกคลิปวิดีโอด้วยโอ้โหผู้คนให้ความสนใจมากคือมีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยกำลังอุ้มแฟนสาวอยู่บนท้องถนนนะคะถูกตำรวจนอกเครื่องแบบเรียกตัวมาสอบปากคำชายหนุ่มก็กลับวิ่งหนีค่ะทิ้งให้แฟนยืนตกตะลึงขณะถูกสอบปากคำถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่แต่ไม่กี่นาทีต่อมานะคะหญิงสาวก็ต้องทึ่งเพราะว่าทั้งหมดเป็นการจัดฉากเพื่อที่จะขอเธอแต่งงานค่ะโอ้โหนะ
โอ้โห ดิฉันเจออย่างนี้ดิฉันโกรธมากกว่านะคุณ <laughs>
<laughs> อีกตัวอย่างหนึ่งก็นี่ไงเขาบอกว่าดราม่าไง dramatic นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นของสมาคมผู้ชื่นชอบจักรยานยนต์ค่ะก็บันทึกเป็นวิดีโอคลิปเช่นกันนะคะชายหนุ่มแน่นอนเป็นพระเอกของเรื่องเพื่อนๆแกล้งทำเป็นวิ่งตามจับหัวขโมยค่ะก่อนจะถูกรถชนแฟนสาวก็ยืนตะลึงไปสิคะเมื่อพบคนรักของตัวเองเนี่ยนอนหมดสติทันใดนั้นทำไมรู้ไหมคุณคนที่มามุงดูเนี่ยพร้อมใจร้องเพลงรักชายหนุ่มก็ลุกขึ้นมาคุกเข่าถือช่อดอกไม้ขอฝ่ายหญิงแต่งงานนะคะ ก็
ค่ะ
ลักษณะนี้นี่คุณฟังและอินใช่ไหม
อ๋อดิฉันกลัวมากเลยค่ะดิฉันกลัวตกใจช็อก
ลักษณะ คือแบบนี้เนี่ยขอแต่งงานอย่างนี้มีอีกมากนะคะ ทั้งฉากสายฝนทำนองเพลงแรปนะคะ อย่างเมษายนปีที่แล้วเนี่ยมีตุ๊กตายางเป็ดยักษ์ของศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ล่องไปถึงนครโฮจิมินห์ซิตี้นะคะชายบางคนค่ะขอแต่งงานโดยมีตุ๊กตาเป็ดเป็นฉากหลังคือมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆไงแม้กระทั่งรายการโทรทัศน์
อันนี้น่ารักนะคุณ
นี่เป็นรายการแข่งขัน So You Think You Can Dance นะคะ รายการของโลกตะวันตกเนี่ยก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ตำแหน่งรองชนะเลิศของซีซั่น2นะคะ ก็ขอผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายในซีซั่น3แต่งงานกลางเวทีค่ะ ท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้ชมนะคะ ก็สิ่งที่ได้เห็นจากคลิปวิดีโอเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงโอ้โห ทั้งความจริงใจความพยายามทุกอย่างคือหลายฝ่ายร่วมกันเขียนบทกำกับบันทึกภาพนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็มาช่วยสนับสนุนกันด้วย ฝูงชนที่ได้เห็นก็แสดงความยินดีไปตามๆกัน แต่ว่าหนังสือพิมพ์ตัวแชร์นิวส์เองก็ไปถามประชาชนทั่วไปบางคนบอกว่าตายแล้วก็คิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนสาวไม่ say yes แล้วจะทำยังไงนะคะ
ค่ะ อืมใช่
ก็หน้าแตกแล้วก็อายเปล่าๆ ผู้หญิงคนนึงก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าก็ชอบนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คงไม่กล้าเข้าไปร่วมแสดงในคลิปแบบนี้ เอางี้ดีกว่า
คือบางทีมันก็พิเรนไปนะ
เอางี้คุณธัญชนกเป็นคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะทำไงดีคะ ถึงเวลาคุณคงร้องไห้หรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะนี่ก็เป็น ASEAN Headlines นะคะจากประเทศใกล้ๆเรานี่นะคะตอนนี้เราจะไปกันที่บรูไนกับ
ค่ะ
ASEAN Direct ค่ะผู้สื่อข่าวคุณ Shareen Han จากหนังสือพิมพ์ The Brunei Times อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ค่ะ Good evening, Shireen. How are you?
Hello.
Hello, Tip and Mickey. How are both of you?
You're good too.
Good, we're good. Yeah, it's raining in Bangkok now, but yeah, it's good.
Oh,
Yeah. So what do you have for us this evening about the shark ban, right? What's going on?
yes. Retailers and street vendors continue to defy the shark trade ban in Brunei after shark meat were found openly sold at two major supermarket chains and a market for the past 2 weeks.
Okay.
อือฮึ
Brunei had received widespread praise when it became the first country in Asia to adopt a ban on the catch, sale, and import of sharks in January last year. The government introduced the law to save the country's declining fish resources from decades of overfishing. However, enforcement of the shark trade ban has proven to be challenging for authorities.
อือฮึ
Last week, grilled shark meat and a baby shark was sold at a market for as low as 3 Brunei dollars.
อืม
Earlier this month, two major supermarkets were found selling salted shark meat priced at $11 to $13.50 per kilogram. This prompted the Fisheries Department to order the retailers to take off the shark meat from their shelves or face legal action. Shark meat is usually not part of Bruneians' diet, but there had been cases of sharks caught as accidental bycatch in fishermen's trawls.
Shark trade violators can be fined up to 1,000 Brunei dollars by the Fisheries Department or face prosecution in court with a maximum penalty of 10,000 Brunei dollars or sentenced to 1 year imprisonment or both.
Okay, all right, thank you very much, Shireen, for your report this evening.
Thank you.
Thank you.
Bye.
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีบรรดาผู้ค้าปลีก แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่บรูไนนะคะ
ค่ะ
ยังคงฝ่าฝืนอำนาจของรัฐค่ะ เพราะว่าขายหูฉลามทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลบรูไนได้ออกกฎหมายรักษาทรัพยากรปลาของประเทศค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการตกปลามากเกินไป แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศแรกเลยที่ได้รับการยกย่องเลยนะคะ ที่ห้ามการจับฉลามขายแล้วก็นำเข้าด้วย
ค่ะเอาอย่างนี้มันไม่ใช่แค่หูฉลามนะคุณ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะพบว่ามีเนื้อฉลามย่าง แล้วก็ลูกฉลามขายที่ตลาดแห่งหนึ่งในบรูไนนะคะ
ค่ะ
ราคาถูกประมาณแค่ 75 บาทเท่านั้นเอง
ถูกมากเลยค่ะ
ค่ะในขณะที่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะซูเปอร์มาร์เก็ตหลัก 2 แห่งในบรูไนค่ะวางขายเนื้อฉลามหมักเกลือ ราคาเพียง 270 ถึง 330 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จนทำให้กรมการประมงของบรูไนเนี่ยออกคำสั่งให้ทางซูเปอร์มาร์เก็ต 2 แห่งนั้นเนี่ยหยุดขายเนื้อฉลาม หรือไม่อย่างนั้นจะต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ทีนี้คุณชารีนก็บอกว่าเนื้อฉลามเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารบรูไนนะแต่ว่ากรณีที่ผ่านมาที่ชาวประมงตั้งใจตกปลาอื่นแต่ว่าฉลามเนี่ยกลับติดอวนมาด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจเขามีการปรับด้วยใช่ไหมคุณทันชนก
ค่ะ นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเจอกรมประมงปรับนะคะจับได้เนี่ยก็จะโดนปรับ 24,500 บาทแต่ว่าอาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในศาลด้วยนะคะถ้าโดนดำเนินคดีเนี่ยจะต้องโทษปรับไม่เกิน 245,000 บาทหรือว่าจำคุกสูงสุด1ปีหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งตอนแรกดิฉันก็แปลกใจเอ๊ะคนบรูไนกินหูฉลามด้วยเหรอกลายเป็นว่าจับปลาได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่คืออันนี้เนี่ยมากกว่าหูอีกบริโภคทั้งตัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะจากบรูไนนะคะวันนี้เราจะไปดูรายงานพิเศษที่กรุงเกียวโตของญี่ปุ่นค่ะรัฐบาลท้องถิ่นของเกียวโตญี่ปุ่นนะคะตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาให้เกียวโตเป็นเมืองจักรยานต้องมีการปรับแก้กฎระเบียบต่างๆมากมายนะคะเพื่อพัฒนาจุดนี้ค่ะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบขี่รถสองล้อหรือว่ารถจักรยานนะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดของคุณทศพลชัยสำริดผลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หากพูดถึงเมืองเกียวโต คงนึกถึงประวัติศาสตร์และมรดกทางวัฒนธรรมมากมาย ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากถึง 51 ล้าน6แสนคนเมื่อปีที่แล้ว เพิ่มขึ้น 35% จากปีก่อนหน้า ในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติกว่า1ล้าน1แสนคน แต่การเดินทางในตัวเมืองนั้นเรียกว่าไม่ง่ายเลย เพราะรถค่อนข้างติด ส่วนรถไฟก็ยังไม่ครอบคลุมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทั้งหมด คนในท้องที่ถึงขั้นพูดติดตลกเวลาไปถามทางว่า หากเดินไปใช้เวลา 10 นาที แต่ถ้านั่งรถอาจนานถึง 30 นาทีเลยทีเดียว ดังนั้นจักรยานจึงเป็นพาหนะที่ได้รับความนิยมสูงในเมืองที่มีประชากร1ล้าน5แสนคน ทั้งใช้สัญจรไปทำงานหรือไปโรงเรียน มากกว่าเมืองส่วนใหญ่ในญี่ปุ่น แต่เป็นเวลาหลายปีแล้วที่รัฐบาลท้องถิ่นบังคับใช้กฎการใช้จักรยานที่หย่อนยาน ประชาชนจอดจักรยานหรือปั่นขึ้นมาบนทางเท้า และปั่นในแหล่งอาศัยที่แออัด สร้างความปวดหัวไม่น้อย จนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมารัฐบาลท้องถิ่นประกาศแผนพัฒนาให้เมืองเกียวโตเป็นมิตรต่อผู้ใช้จักรยานภายในปี 2563 โดยจะทุ่มงบประมาณสร้างเลนจักรยาน เพิ่มความรู้ความเข้าใจให้ประชาชน สร้างที่จอดจักรยานและร่วมงานกับภาคเอกชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยจักรยาน แม้ตอนนี้จะมีเลนจักรยานอยู่บ้างแล้ว แต่ด้วยแผนนี้จะสร้างเส้นทางผ่านส่วนสำคัญ 3 จุดของเมือง รวมถึงตัดผ่านใจกลางเมืองด้วย อันที่จริง ความพยายามทำให้เมืองเกียวโตเป็นเมืองจักรยาน เริ่มตั้งแต่ 5 ปีก่อน หลังเจ้าหน้าที่ยึดจักรยานที่จอดอย่างผิดกฎหมายเกือบ 90,000 คัน พร้อมเร่งเพิ่มสถานที่จอดจักรยาน จนปัจจุบันมีที่จอดสำหรับจักรยานกว่า 54,000 คัน เพิ่มจากปี 2553 ที่มีเพียง 49,000 คันเท่านั้น และเมื่อปีที่แล้ว ตรวจยึดจักรยานที่จอดระเกะระกะได้กว่า 54,000 คัน ส่วนมากพบตามริมแม่น้ำ ตามท้องถนน ในวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ แม้รถโดยสารปรับอากาศสำหรับนำเที่ยวจะเพิ่มขึ้น แต่นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะจากสหรัฐและยุโรป เลือกใช้จักรยานเพื่อเดินทาง ซึ่งเป็นเวลากว่าทศวรรษแล้ว ที่ชาวต่างชาติที่พำนักในเมืองเกียวโตเป็นเวลานาน ได้ให้บริการนำเที่ยวตามวัด ศาลเจ้า และแหล่งประวัติศาสตร์ต่างๆ ด้วยจักรยาน ยกตัวอย่างผู้เขียนหนังสือนำเที่ยวญี่ปุ่นและเมืองเกียวโตของ Lonely Planet ที่เปิดบริษัทนำเที่ยวเองระบุว่าเกียวโตเป็นเมืองจักรยานชั้นนำแห่งหนึ่งของเอเชีย แต่ยังติดปัญหาว่าข้อความสำหรับผู้ขี่จักรยานส่วนใหญ่ยังเป็นภาษาญี่ปุ่น อาทิเครื่องจ่ายเงินค่าจอดจักรยาน นอกจากนี้ยังขาดแคลนที่จอดอย่างมากอีกด้วย ทั้งนี้ด้วยความหวังพัฒนาเกียวโตเป็นเมืองจักรยานภายในปี 2563 ปีเดียวกับที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาโอลิมปิก รัฐบาลท้องถิ่นหวังว่าจุดนี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้มากขึ้น ให้ภาพลักษณ์ของเกียวโตทัดเทียมเมืองจักรยานอื่นในยุโรปได้ ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
เห็นแล้วอยากไปปั่นจักรยานที่เกียวโตจริงๆเลยค่ะ
นะคะปิดท้ายเดินหน้าอาเซียนค่ะวันนี้คุณ Shareen Han มีเพลงมาฝากนะคะเป็นศิลปินมาเลเซียค่ะศิลปินชื่อว่าอัลยานะคะเพลง Sesal Separuh Nyawa มีความหมายว่ารู้สึกสำนึกผิดกับครึ่งชีวิตที่ผ่านมา
โอ้โห ค่ะ
สงสัยตอนนี้คงจะคิดอะไรได้มากขึ้นนะคะ
อย่าเสียใจนานแล้วกันนะ
นะคะปิดท้ายค่ะหมดเวลาฝั่งหน้า Facebook ไว้ facebook.com/aseanphenomenon พบกับเราสองคนได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ